ใช่ผมเห็นแล้วแหละทีมเนี้ยเด็กทีมเล่นไม่ค่อยเป็นหรอก มันจะเตะแบบ
ดูพี่ก็โดนพี่ก็โดนเหยียบอยู่
เออมันจะเตะแบบว่า เห็นผมเห็นแล้วแหละ
จังหวะเข้า จังหวะเข้าไม่ได้ไง
แต่มันไม่ขอโทษไง ไม่พอมันเจ็บแล้วไงเออเราต้องพูดคือพวกเนี้ยคือบางทีอ่ะโดนนิดโดนหน่อยก็ขอโทษ
อ๋อ อืม
พี่ครับขอโทษครับ
เฮ้ยเขาไม่เขาขอโทษแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
อันนั้นผมไม่เห็นแต่บางบางจังหวะแบบเนี้ยอย่างผมเห็นลูกที่พี่พี่ออสเล่นหลังอ่ะน้อง
แต่ไม่ครับ
มันก็วิ่งไปเลยมันมันจะบางทีมันมี feel แบบเหมือนลืมอ่ะพี่
อืม
อารมณ์คนเตะบอลอ่ะ
โอ้มาแรกๆพี่ก็โดนเหยียบโดนตรงนี้โดนเหยียบด้วยแต่ว่าก็เข้าใจมันมันเข้าบอลไม่ค่อยเป็น
พี่ตรงนี้อยู่ครบครบเวลา
โอ้พี่ป๋อมโอ้ยิงอะไรขนาดนี้เนี่ยพี่
ยอดเลย
ก็มันจ่อก็ต้องยิงแล้ว
ผมผมไม่ได้เลยเนี่ย
จะเกี่ยวก็ต้องยิงแล้วแหละ
เออ จังหวะ
จังหวะจังหวะมันได้
จ่อๆเลย
ไม่ค่อยได้จังหวะวันนี้
ย้อนจังหวะมันได้
จอร์จบอกจะพาไปเล่นสนามเดิม
มีจังหวะยิงเลยพี่มันเลี้ยงยาก
จังหวะได้ไง
ล้อมาเถอะ
เพื่อนก็ส่งให้สวย จังหวะเราก็ได้ด้วยมันก็เลย
สนามมันเลี้ยงยากจริงนะ
เลี้ยงยากเลี้ยงยากคนเยอะเวลาเวลาเขาบีบเขาบีบมาหมดไงสามสองสามคนอ่ะ
มันกระดอนกระดอนด้วย สนามมันกระดอนด้วยนะ
ใช่ จังหวะยิงยิงเลย เข้าไม่เข้าไม่รู้ยิงไม่ก่อน
ไอ้ตีมึงหวัดดีพี่ๆเขายังเนี่ยมึงมาเนี่ย
โอ้โหโคตรฟิตเลยว่ะวิ่งเร็ว
ไปมาไปมานะต้องหวัดดีพี่เขาทุกคนนะ
ผมไม่เป็นไรโอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกไม่ต้องกล้อง
ไม่ได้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 พี่
ไม่ไม่เห็นหลบกล้องขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวถ้าเกิดมีรายงานมานะ ของพี่ป่ะ เออพอนะ
เอาปกติเล่นที่ไหนอ่ะ
ไม่ได้เล่นหรอกพี่มัน
ไม่ค่อยได้เล่นพี่
เหรอ
ใช่ครับ
เอาแล้วแล้วแล้ว
ติดผีติดผี
แล้วทำไมฟิตขนาดนี้อ่ะ
ผมไม่ฟิตเลยพี่หมดแล้วครับหมดแล้ว
เหรอโอ้ยเขาวิ่ง speed นะ
บางทีแม่งก็วิ่งไปเรื่อยเปื่อยเหี้ยเนี่ย
ออกกำลังกายพี่วิ่งอย่างเดียว
วิ่งแม่งเหี้ยไม่รู้วิ่งไป โอ้ตอนแรกมันเล่นไม่เป็นทรงพี่ผมพามันไปเล่นอ่ะผมก็ด่ามัน
คือพื้นที่มันมีนิดเดียวอ่ะเลี้ยงยาก
อืม
สอนมันบอกเฮ้ยตอนแรกมันมันมันวิ่งอย่างคือมันวิ่งอย่างจับบอลแล้ววิ่งอย่างเดียวมันไม่รู้คือผมบอกว่าเอ้ยมึงเงยหน้ามองหน้าจ่ายมองให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันวันนี้มันวันนี้มัน
จริงวันนี้ไม่เหนื่อยเพราะต่อบอลกันแม่นวันนี้นะ
วันนี้วันนี้ไม่ค่อยใช่
วันนี้ต่อบอลแม่นจริงเรานะ
อย่าวิ่งเยอะเหนื่อย
นี่ถ้ามามีมาร์กมาอีกคนนะ
ผมแบบหน้าที่เชื่อมเชื่อมบอลอย่างเดียวเลยตอนนี้มีตัวลุกแล้วสบายใจ
คมแก๊ปเลย
แต่วันจันทร์มันเล่นแบบขำๆเกินไปพี่ว่านะ มันก็ดีแหละแต่ว่าเรา
ก็ดีก็มัน
พี่ไม่ค่อยตั้งใจเล่นเท่าไหร่ไง
ไม่เป็นไร ผมว่าวันจันทร์มันเหมือนซ้อมอ่ะ
มันขำๆดีไง
เออมันซ้อมมันซ้อม ซ้อมเลี้ยงซ้อมยิงอะไรเงี้ยพี่เลี้ยงเถอะไม่มีใครว่าหรอก แต่ว่าถ้าอยู่กับพวกหมงพวกอะไรเงี้ยพี่อาจจะโดนมองหน้านิดนึง
ไอ้สนามนั้นจะไปเล่นอีกป่ะไอ้ที่
เล่นตลอดเล่นตลอด
ที่อยู่ตรงนนท์น่ะ
เอ่อ
ที่ล่าสุดไปแล้วก็เจ็บอ่ะ
ไอ ซี เอส เอ็น ปะ
อ๋อไม่ได้ไปแล้ว
ไอ้ตรงนนท์ที่ไปเล่นเราไล่เล่นไปล่าสุดอ่ะ
อืมอืม ไม่ได้ไปแล้ว
ที่มี
ตรงไหนพี่
ที่พี่ไปแล้วที่ที่เจ็บเข่าอ่ะที่ไป
นั่นแหละ
อ๋อ
ไอ
ไอตรง
สนาม
ซีเอสเอ็นนั่นแหละ
โรงเรียนปะ
นนท์น่ะตรงนนท์ท่าน้ำนนท์น่ะ
ใกล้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 
ตรงโรงเรียนละมั้งไอไอซีเอสเอ็นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
เออวันจันทร์อ่ะได้
เออ
ไม่ได้ไปแล้ว
ไปป่ะนี่ไม่ได้ไปใช่ไหม
ไม่ได้ไปแล้วพี่ โอ้
ที่มันจะมีตัวหนึ่งเล่นแล้วชอบชอบใช้อารมณ์อ่ะ
อ่า นี่นี่คู่ปรับคู่ปรับพี่จอร์จเลย พี่จอร์จบ่นทุกวันเลยเวลาไปอ่ะ <laughs> ชื่ออะไรนะ
ที่ไหนวะ
ไอ้สูงสูงที่พี่เล่าให้ฟังตลอดเลยบอกไอ้คนนี้ชอบบ่นน่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะเหมือนไอ้บังบังอ่ะเหมือนไอ้บัง
ชอบ ชอบพูดชอบ
เออชอบแบบ
ชอบแบบไอ้ยทรงทรง
อ๋อไอไอ
แสดง
ทรง
ไออาร์ตที่อ๋อ
สีหน้าเออเออเออ
เออ
ผู้ปรับพี่ยังไงวะพี่มันก็ดีกับพี่อยู่
คู่ปรับพี่อะไรอะ
มันก็ดีกับพี่อยู่นะ
เอาเหรอก็เห็นพี่บ่นให้ฟังตลอดเลยบอกคนเนี้ย
แต่บางนึงทำหน้าแบบ อะไรของเขามีอาการเนี่ยผมเห็น
เอ้ย พี่จอร์จนะ
ใช่เหรอ
มัน
เออคนนี้แหละ ก็พี่เล่าให้ฟังอยู่บอกว่าอืมไม่ส่งเลยอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ที่บอกไอ้นี่
ไม่ใช่เหรอ คนไหน
สวรรค์สนามวันจันทร์ที่บอกว่าที่ว่าบ่นมาร์กไงผมเหลืองอ่ะ
อ๋ออ๋ออันนั้นอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นใหม่แล้ว
เหรอ
มีอันนั้นแหละเออนั่นแหละวันนั้น
ไออาร์ตไม่ค่อยได้บ่นพี่เท่าไหร่
อันนั้นอ่ะ อ๋อเหรอ
ไม่พี่ไม่ชอบไปเพราะไอ้ทีมเหลืองมันเล่นเล่นตึงเกินไง
อ๋อเออใช่มันจะมีทีมเหลืองทีมประจำอยู่มันจะตึงๆหน่อยมันจะมี
เล่นแรงเล่นเล่น
เออ
แบบยิงแรงๆคนนึง
ยิงแรงไม่โอ้โหไม่ประยาบันยังเลย
ก็ผมมืออ่ะที่จำได้ป่ะที่มือและและหมาบอกว่าอะไรที่โดนแว่นป่ะ
อ่า ยิง ใช่แว่นหักเลยใช่สนามนี้แหละ
ที่สนามนี้ป่ะ เนี่ยที่โดนแว่นน่ะ
ยิงโคตรแรงเลยแต่ละคนโอ้โห
มันไม่ประยาบันยังเลยโอ้โห ไม่ไม่ไม่สนุกนะเรา
ผมแบบผมเล่น safe เลยอ่ะง้างมาที่ผมหันหน้าก่อนเลย save แว่นก่อน
ไอ้ที่สำคัญในทีมแบบพอทีมสีแดงที่ที่พี่ที่พี่เล่นด้วยมันมาเป็นเป็นทีมไงสี่คนเงี้ย
อย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างเงี้ยอย่างสนามเนี้ยสนุกเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าพี่จอร์ดอ่ะ
เราไม่สนุกแล้ว
control ได้พี่จอร์ดพี่ออส control ได้
เออเล่นเล่นกับใครได้ไงเล่นกับใครก็ได้ไง
คือ
มันเลยมันเลยสนุกไงใช่ไหมล่ะ
คือพี่ control ถ้าเป็นสนามที่พี่มันไม่ได้ control มันก็ปล่อยเถอะมึงจะเล่นโดนอะไรก็เรื่องของมึงมึงจะอะไรก็เรื่องของมึง
อืม
ถูกว่าล่ะพี่บางสนาม
คือพี่ไม่ชอบให้ใครมาสั่งจริงจังอ่ะ ถ้าส่งถ้าแบบเล่นๆน่ะโอเคแบบ ซ้ายจอซ้ายจออย่างนี้ได้พี่อุ้ยพี่ต้องขึ้นหน้าขึ้นหลังอะไรลงหลังอะไร
อ๋อพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เขาคือเขาพูดจริงจังไงเขาไม่ได้พูดดุไม่ได้พูดแรงนะ
อ๋อ พูดขนาดนี้นี่มึงมา
แต่เราก็ไม่ชอบแบบคนมาสั่ง
เราไม่ชอบมาสั่งอะไรมันเฮ้ยมันมันเล่นขำๆนะ มาสั่งไม่หนุกเอามากันพี่ได้แล้ว
น้ำน้ำ
อ๋อครับ ปวด
พี่ยังไม่เคยสั่งใครเลยให้ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมเล่น
นี่เขาก็เล่นไม่ดีหรอกคนสั่ง
เล่นหนุกๆเฉยๆอุ้ยค่ะผมท้องนี่ว่าบ่นมาร์กอะวันอาทิตย์วันจันทร์ที่แล้วมันก็บ่นมันก็บ่นที่
นั่นแหละ บ่นใครอีกอะ
อาวุโสอาวุโสทุกคนน่ะ
บ่นทำไม
ไม่จ่ายว่าช้าอะไรเงี้ย
โอ้โหตัวเองเล่นดีจังเลยโอ้โหผมดูอยู่
พี่ เพราะพี่อยู่พี่อยู่ใกล้มันพี่ได้ยินไงกูไม่จ่ายอะไรเงี้ยบ่นบ่นคนเดียวเลยนะ
ตัวเองเล่นก็ไม่ได้แบบ
เล่นอย่างเงี้ยเบื่อนะน่าเบื่อนะ
มันเล่นไม่ดีเล่นไม่ดีมันเล่นไม่ดีมันช้าเล่นไม่ดี
ไม่เจอแบบเล่นสั่งเงี้ยน่าเบื่อ
โหยืนบ่นพี่เขาเลยอ่ะพี่เขาก็แหมเขาว่าห้าสิบกว่าแล้วไปบ่นเขาแต่เขาเล่นดีนะพี่โต้งอ่ะ
พี่จอร์จเอางี้ พี่พี่พี่ตั้งแม่งสองวันเลย เราคนมีผมว่ามีคนเล่น
เราเห็นแล้วเรารำคาญนะบ่นอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้
ตั้งเราตั้งเองเลยพี่สองวันเลย
ผมทองไอ้มาร์คมาถ้าอยู่คนละทีมแล้วก็
ยังบ่นอีกเหรอ
การกระส่ง
ลองอยู่ลองอยู่ใกล้ๆเขาเวลาเขาได้บอลเวลาเขาเขารอบอลน่ะ
เฮ้ย
บ่นตลอดนะ
ล่าสุดผมอยู่ทีมหมงใช่ไหม
เออ
เออเล่นสนุกอยู่
ใช่
ไม่ได้ขำๆมาไม่ได้คิดอะไรก็ไอ้บอลก็เลี้ยงก็เลี้ยงไปดิไม่ได้ว่าอะไรก็เหมือนแบบเราซ้อมอ่ะ
เออ ไม่ส่ง
ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย
ส่งเร็วๆหน่อยโอ้ไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้ซีเรียสเกิน
เราได้เล่นขำๆเลยนะ เฮ้ยแต่แต่ถ้าหนึ่งไปเจอวันอังคารนะสุดยอดเลยตลอดตลอดเกมเลยพี่ไม่เอาเลยถ้าคนนี้ไปเขาเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยโอ้โหสั่งเขาโอ้โห
โอ้ยไม่เล่นหรอกพี่ ทำไมอ่ะ บน บน
ไม่ได้เลยพอจับบอลแม่งต้องรีบปล่อยเลยนะโอ้โห
อย่างนี้คนไม่อยากมาเล่นหรอกพี่
ไอตอนที่เขาไม่มาเราเล่นสบายเล่นดีไงเล่นออกไงสนามกว้างอ่ะ
จริง แต่สนามมันน่าเล่นประมาณใช่ไหมล่ะ
สนามมันกว้างเออเราเล่นง่ายไงพอเขามาเนี่ยโอ้โห แม่งต้องรีบจ่ายบอลอ่ะ
เอ้า
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
อ๋อทีมต้องหมดเลยใช่ไหมนี่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แล้วครับหมดแล้วครับ ทำไมไอ้ไม้จริงๆไม่มันเหรอได้หลายลูก
เฮ้ยสนุกสนุก
ผม
ดีเลย
ทีมจอร์จสัปดาห์นี้
ผมเล่นสนุกเลยทีมผมอ่ะ
ไม่มีอะไรแล้วทีมช้อนนะ
ต่อบอลดีแต่ไม่ค่อยได้ประตู
โอ้โห นึกว่าซื้อกองหลังใหม่ว่าเนี่ยน่าจะโดนโอ้โห
โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับแค่เดินยังเหนื่อยเลยครับ
ซื้อหน่อยบอกกองหลังซื้อหน่อยนะซื้อมา
แต่ต่อบอลกันดีนะทีมผมอ่ะแค่ประตูน้อยเฉย
แค่เดินยังเหนื่อยนะร้อยกว่าโลเลย
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้ได้ความไอ้นี่
เหลือกี่แมตช์อะแมตช์หนึ่งใช่ไหมพี่
อืมอันนี้ไปเดียวหมดแล้ว
เอ้ย
น่าจะ อ๋อ
เรา
ทีม
หลังๆนี่หาช่องจังหวะยิงไม่ค่อยได้เลยเว้ย
เอ้ยของเราแพ้แมตช์เดียวเอง
คนไม่พอผมลงด้วย
เหรอ
แพ้แมตช์เมื่อกี้ไอ้สองหนึ่ง
ไปสนามวันจันทร์ยังพอได้ยิงบ้างเว้ยมาสนามนี้สองอาทิตย์แล้วยิงไม่ได้เลย <laughs> วันจันทร์ได้ยิงตลอดอยู่
แต่คนใหม่ๆเห็นนะผมว่าเยอะเลยเยอะเรารุ่นเก่าๆอะอยู่เด็กใหม่ๆเยอะ
อืม
นี่เด่นใช่ปะ
พอเปลี่ยนสนามเขาก็เปลี่ยนคนไงคนเก่าเออใช่เด่นเด่น
คนนี้เด่นใช่ไหม ชื่อเด่นปะ อ๋อที่มาเล่นวันจันทร์
ใช่พ่อตาอยู่ไอซียูเนี่ยกินยาดอง
อ๋ออ๋อเหรอไอ้ที่ออกข่าววะ
เออ เออนี่แหละชุดนี้แหละกินยาดอง
โอ้ เออมัน มันทำไมมันถึงลามอ่ะทำไมมันถึงแบบเป็นคลัสเตอร์อ่ะไม่ได้ตามข่าวเลย
ไม่รู้กี่ซุ้มนะ
อ๋อหมายถึงไอ้กระจายซุ้มไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่
เออไม่รู้กี่ซุ้มอ่ะกี่ที่กี่ที่ไม่รู้ในข่าวเขาบอกอ่ะ ใช่พี่หลายที่นะ
เอาละสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อยู่ดีครับ
เดี๋ยวผมจะยากินก่อนบวมบวม
ไอซียูเลยแต่เครื่องช่วยหายใจอยู่ น่าสงสารว่ะ
ผมว่าดิทำไมทำไมวันนี้ไปเที่ยวงานกรมเจ้ากรมเราบอกว่า งดนะไม่เอานะซุ้มยาดองตอนแรกก็งงทำไมเขานี่วะอ๋อมันมีข่าว
เออเออ ข่าวอยู่
งดนะซุ้มยาดอง
ต้องพยายามงดแล้ว
เพราะปกติงานทีไรเขาจะมีซุ้มก่อนเข้างานครับ
อ่า
คือแม่งมันถูกไง
อ๋อ
ประเด็นอะ
ยาดองมันคือเหล้าผ
คือคนละเป๊กคนละเป๊กคนละ
เหล้าผสม สมุนไพรไม่ใช่เหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันครับพี่
ถ้ากินนิดเดียวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
โอ้ย
เราก็ไม่รู้
เขาบังคับให้กินกันเลยอ่ะพี่แบบทหารอ่ะแม่ง ก่อนเข้างานอย่างเงี้ย เมากันสิ้นเลยอะ
แล้วที่มันตายมันกินเยอะไหมอะ
โอ้ไม่รู้กินไปแค่ไหนเนาะ
ผมว่าน่าเยอะผมว่าน่าจะกินเหมือนแบบกินเป็นขวดเหมือนเหล้าขาวอย่างเงี้ยครับ มันคงร้อนข้างในอ่ะผมว่า
ลองอะไรบ้างก็ไม่รู้
ผมจะเข้าใจว่ายาดองนี่มีประโยชน์อยู่บ้างนะมีประโยชน์อยู่บ้าง เข้าใจผิดเนี่ย
ก็ถ้าจริงๆมันก็ยาดองดีแต่ไม่รู้ว่ามันผสมอะไรอะสิ
ไม่ถ้าพี่จอร์จกินต้องกินในนี้พี่จอร์จต้องกิน ต้องกินในนี้ไอ้อะไรนะ ล้มโดดไม่รู้ล้ม พี่จอร์จต้องกินโดดไม่รู้ล้ม
พวกเสือสิบเอ็ดตัวน่าจะได้
เฮ้ย ปิดเลยเหรอ
แน่
อ้าวแม่งไม่มี